ก็สู้มากค่ะบอสมาถึงเกือบเช้าค่ะเมื่อเช้ามารถตู้หันษากับพวกแม่แซมนี่แหละค่ะพอมาถึงแล้วก็รีบให้บอสพักผ่อนค่ะแต่ว่าบอสก็เป็นห่วงน้องยูรินะคะแล้ว รีบตื่นแต่เช้าเลยค่ะรีบพากันออกมาเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ให้กำลังใจน้องในการถ่ายพรีเซนเตอร์เมื่อเช้า พอดูยูริเสร็จปุ๊บบอสก็รีบกระโดดมาที่โรงละครซ้อมบททันทีนะคะเพราะว่า EP นี้บอสเล่นเป็นพระเอกเนาะมีบทให้รับผิดชอบเยอะบอสก็เลยเต็มที่กับงานนี้มากๆบอสไม่ไปไหนเลยค่ะท่องบทแล้วก็ซ้อมอยู่กับเด็กๆทั้งวันเลยค่ะจนถึงตอนนี้ ใช่ค่ะตอนนี้หมอกำลังดูอาการของน้องน้ำตาลอยู่นะคะช่วยส่งกำลังใจให้น้องน้ำตาลนะคะแต่เบื้องต้นนะคะก็เหมือนแบบ อาการท้องเสียของน้องน้ำตาลคืออาหารเป็นพิษค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอคำวินิจฉัยของแพทย์ว่าจะได้ออกโรงพยาบาลมาไหมแต่ว่าน้องน้ำตาลได้มีการอ่านบทซ้อมบทแล้วก็ท่องบทไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะถ้าเกิดน้องได้ออกโรงพยาบาลมารับรองว่าน้องเล่นได้แน่นอนหายห่วงนะคะแต่ตอนนี้ก็ต้องรอที่โรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอวินิจฉัยก่อนนะคะว่าจะให้น้องออกจากโรงพยาบาลได้วันไหน คนเรียกไม่เรียกว่ายายไฟแดงตอนนั้นอันวันเกิดบอลนะแม่ค่ะ
คือว่า intro น้ำรอด กากีกากี
น่าจะ น้องบอยที่ทำฉากอ่ะปีนี้ได้ทำฉากให้หมอลำ6คณะ เสียงอีสานนาวิหกอีสานนครศรีอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรคณะใหญ่ ใช่ค่ะเสียงแม่แซมเองนะคะอยู่กับแม่แซมค่ะ เราคำนวณเวลาพักผ่อนให้น้องๆอยู่นะคะเดี๋ยวสักครู่พอซ้อมรันคิวสุดท้ายแล้วเราก็จะให้น้องได้กลับไปพักผ่อนแต่พรุ่งนี้เราไม่ได้นัดเช้าค่ะพรุ่งนี้เรานัดช่วงสายนะคะคำนวณเวลาให้เด็กได้มีเวลาพักผ่อนอยู่ค่ะหายห่วงนะคะแม่แม่ FC ฉากสวยมากค่ะโดยเฉพาะร้านอาหารนะคะฉากสวยมาก มีร้านอาหารมีอาหารด้วยเข้าไปอยู่ข้างในได้ด้วยเลย
ซื้อบัตรตอนนี้ทันเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
โซโลก่อนแม่นบ่ครับ
<laughs> คนก็เลยเอิญแหละมาเรียกว่ายายไฟแดง อันนี้คือยายไฟแดงนะคะ <laughs> EP นี้เด็กๆของเรานะคะได้ร้องเพลงใหม่กันเยอะเลยเซอร์ไพรส์หลายเพลงเลย challenge ความสามารถของน้องด้วยยังไงก็ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเลยนะคะทักเข้าไปที่เพจได้เลยนะคะทุกๆคน น้องยูริน่ารักมากค่ะ ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ของน้องยูริที่ได้ร่างๆไว้นะคะมีค่อนข้างที่จะพอสมควรแต่ว่าเราก็ต้องรอดูว่าให้น้องพร้อมแล้วก็ให้น้องเริ่มปรับตัวเข้ากับระบบของการทำงานได้ก่อนนะคะเราจะไม่บังคับแล้วก็จะไม่ปึ๊บปั๊บนะคะก็ค่อยๆน้องเรียนรู้ไปแล้วตอนนี้พัฒนาการของน้องก็ดีมากๆอย่างต่อเนื่องเหมือนที่แม่แม่ FC ทุกคนได้เห็นนะคะว่าน้องยูริมีความพัฒนาไปไกลมากค่ะแล้วก็สามารถต่อยอดได้ยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ น้องน่ารักรับผิดชอบตรงต่อเวลามากๆค่ะ <laughs> พี่เมเลียวเลิศเนี่ย
ก็คือแบบมีสตันแมนนะคะดูรอบดึกวันนี้ช่วงนี้ดูการซ้อม ทีมวงแล้วเรามีเอฟเฟกต์นะคะ เรายกระดับมา CG ค่ะ
CG ระดับแบบว่าช่องระดับช่องนะ
จะบอกว่าอะไรเนี่ย แม่แก่เยอะก็ละมวน
สนุกมีสาระมีแก่นสาร
แม่ต้องกลับไปตอนไหนแม่ต้องกลับมาเลย เดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่เบนนะคะ เดี๋ยวแม่แซมไปทำงานต่อแล้ว
อย่าลืมนะครับซื้อบัตรจองตั๋วครับ EP ที่18ครับผม ต่อฟ้าซื้อบัตรเด้อครับพี่น้องไปบ้านได้ซื้อ รีบๆครับรีบๆซื้อพรุ่งนี้ได้เข้าช้ามากครับผม น้องโยกิแบบสู้มากครับผมมาได้สาวๆพี่น้อง ฉากงามงามครับผมป้าไปเบิ้งฉาก อีกรอบ อยู่ญี่ปุ่นครับอยู่ญี่ปุ่นอีหลีอ๋อเหรอ อ่านมาไหนผมอ่านไม่ออกกัน ฉากแบบ เลือดแห้งฉาก
ต้องเอายายแมงมุมเพิ่มอีก ตอนนี้แม่แซมกำลังจะแบบเป็นสาวสารแหมือน
เงี้ยซัดแล้ว
โอเคครบน้องเพลง พี่พลครบแล้วเพลง
ลองได้หรือไป
เดี๋ยวขออนุญาต
ฮะ
มันสูงมันสิได้กันนิดนึงครับ
โอ้ยไปกันบอกว่าปล่อยออกปล่อยออก ขายบัตรบัตรนี้ขายบัตรบัตรนี้
ครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว EP 18ด้วยครับซิงจังสุดาซากุระครับผมฝากพ่อพ่อแม่แม่ซื้อบัตรเข้ามาให้กำลังใจกับน้องยูริด้วยครับราคาบัตร129 บาทครับผม
ร้องเพลงกูกับไผกับบัดนี้
ครับยูริครับ
เป็นจั่งใด
ก็คือ เขินนิดนึงครับผม
คือสิเขินคิดอิหยัง บ่ได้คิดหยังกันบ่ คือสิเขินซั่นดอกก็เลยถาม อย่าลืมครับ EP ที่18ครับเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนครับผม ครับผม ให้น้องไปพักผ่อนครับผม ยูริถ่ายแบบหล่อมากคุณ น้องดีสูงที่ครับผมซื้อเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับนอนบ่หลับต้องมาเบิ่งไลฟ์สดครับดึกเนี่ยเด้อครับพี่น้อง ของดีช่วงดึกครับ ของดีช่วงดึกครับผม ทางล่างก็สินั่งรอครับผม นั่งรอรันคิวครับ เขาซ้อมแต่ดึกนี่เอาเลย
เปิดไมค์เลยเป็นระบบน้องเนี่ยฉากต้นเลยต้องฉากเลย
ต้นมือเจ้าห้องน้ำดีแล้วนะ
เข้ากินเหล้ายังไง
น้องยูกิครับ วันนี้ยูกิกับยูริอยู่น้ำกันครับผม น้องสู้มาก ห้าแน่นอนครับเน้นห้าครับอีพี่นี่เน้นห้าเน้นมวลมีถูกแบบครับมีหอดจาก in love in love แบบฉาก love scene love scene หรือว่า love scene มานะ love scene ก็มีครับผมฉาก love scene ฉาก love scene ครับผม เยี่ยมแมงมุมพร้อมให้แซมนางเฮ็ดครับผม <laughs> เขินครับถ้าผู้เบิ่งยังเขิน คนดูกันอย่าลืมครับพี่น้องฝากซื้อบัตรเด้อ พรุ่งนี้แล้วครับพรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้ก็ไลฟ์แล้วครับ ใช่ครับ น้องตั้งใจมากครับ มาแต่เช้าๆครับ
องค์หนึ่งฉากองค์สามฉากหนึ่งพร้อมค่ะมา องค์สามฉากหนึ่งฉาก
1,100ครับ
พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ
นี่รอบเด็กครับแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มรอบเด็กเอ๊บ เอ๊บ รออีผัว มาตัวอายให้กดไลค์ให้กดแชร์คอมเมนต์ ผัวเพอละเธอเล่นช่างเป็นไปได้แท้เด้
ไปดูกับว่า
แท้เด้อบ่
ไปเป็นสัมภาษณ์ จุ๊เสียงนางไป คนละ1,100ละ
มันเด็กแล้ว โทรศัพท์ล้นจะดังไปแล้ว นี่คู่แรกครับคู่แรก
ระหว่างรอซ้อมนะคะเราก็จะเป็น
ทำอะไรระหว่างรอซ้อม
ระหว่างรอ เป็น
การเกมเมอร์
สตรีมมิ่ง
อาชีพเสริมเหรอ
พอเราเสร็จแล้วเราก็นอน
นี่พักผ่อนครับพักผ่อนกัน
โอเคขออนุญาตนิดนึงนะ
พี่กีตาร์ครับพี่กีตาร์
มี พิซซ่า3ถาดขนาดกลางนะคะจากพี่ปุ๊กโต FC โตเกียวมิวสิคของวิทยานะคะนำมาให้ ปั่นกันกินเด้อข้างนอกเด้อ3ถาด
พี่ปุ๊กครับผม
แต่ว่ามี6ถาดเขาแจกด้านหลังทีมงานไปแล้วเนาะของเรานักแสดงก็ คนละข้ามสองข้ามกับนี้แห้งหรอกเนาะ โอเคอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณไลฟ์พอดีใช่ไหมพี่โปมาให้นะโอเคเชิญทานค่ะเชิญทาน
ขอบคุณพี่ปุ๊กครับ
พิซซ่าเครื่องดื่มขอบคุณพี่ปุ๊กด้วยนะคะขอบคุณพี่ปุ๊กมากๆครับ
พี่แม็กพี่แม็ก กับพี่กีตาร์ ดึกนะดึกนะวันนี้ดึกนะ
แต่ยังไหวเต็มที่กับความสนุกมากครับทุกคนอย่าลืมกดซื้อตั๋วกันนะครับม่วนอีหลีพี่น้องเพราะเห็นฉากเห็นอย่างนี่ว่าธรรมดาได้อีกที่นี่ถูกป่ะ
ครับผม
129 บาทเท่านั้นนะพ่อ
มีทูแนวมีทูแนว โหดมันฮา มี love scene love scene บ่มา เออ เบิ่งหลอดโอ้
สงสัยพี่หมิวจะได้เป็นอสูรงูหรือเปล่านะ พี่หมิว สงสัยได้เป็นอสูรงูจริงๆหรือเปล่านะ
ทีนี้ไม่ออกแล้วเนี่ย เราแสดงไม่ออกนะครับเราแสดงปิดไมค์ก่อนนะฮะมีไม่หน่อยเด้อ
ชอบวันนี้มาก
ไม่ได้ซูมเรียนคอมเมนต์ คุณแม่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แม่แซมสวยมากเลยตัวจริงครับว่า
มี FC บอกว่าเสียงแบบนี้ตัวจริงสวยมากเลยเห็นตัว